สบายดีสวัสดีสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวหนามพี่น้องมือวันที่สิบสี่แล้วแหละมื้อนี้นะ ปกติแล้วนะ อันเพิ่นจะสมบัติสมมาพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าแต่หมู่บ้านนี้
แล้วแต่ มื้อนี้ก็มี
แล้วแต่แต่ส่วนมากเขาจะเป็นหมู่บ้านนี้นะแต่ว่า <coughs> แต่สาวหนามนะเลือกเป็นมื้อนี้เพราะมื้อนี้เป็นมื้อ
มือกลาง
อันพาลงเด้พี่น้องมื้อสงน้ำโพน้ำพระไม่น้ำโพหรอกก็เลยสิมา อันผูกแขนให้ย่าแล้วก็ อันสมบัติสมมาสมบัติสมมาแบบไรก็ แบบว่าล้างมือล้างอีหยังเพิ่นหานะพี่น้อง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
แม่นเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเพราะปีหนึงมีเทื่อหนึงนะพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อ ปีหนึงจะมีแค่ช่วงสงกรานต์นี่แหละ ก็คือสาวน้ำนะก็แต่ละมื้อนะก็บ่ค่อยว่างขายเครื่องขายเครื่องคันเฮาสิหยุดมาเฮ็ดคือหมู่ดินคือหมู่หลายก็บ่ได้เฮาก็ต้องหาแหน่ดินนำพี่น้องมือหาก็ต้องหามือดินก็ต้องลิ้นก็เลยเป็นมื้อนี้แหละสิมาอันผูกแขนให้ย่าสมบัติสมมาปู่ย่าพี่น้องแต่สาวน้ำก็ อันมื้อมื้อเช้านี้ตาโอลีฝากเงินเมื่อให้พ่อแม่ทางบ้านสาวน้ำพู้นแหละ อันหาหกแสนเจ็ดแปดแสนแปดแสนปลายพี่น้องเมื่อแบบว่าเฮาโตเฮาบ่ได้เมื่อสมบัติสมมาแต่เฮาฝากเงินเมื่อเอาพี่น้องเพราะเฮาอยู่ไกลเด้ เฮาก็เลยฝากเงินเมื่อให้เพิ่นซื้อน้ำส้มน้ำหวานแล้วแต่เพิ่นสิซื้อหยังก็ซื้อแล้วแต่เพิ่นเพราะว่าสงกรานต์เด้เพิ่นก็ต้องอยากกินน้ำส้มน้ำหวานคือหมู่แต่ว่าอันสาวน้ำอยู่ทางผีอยู่ไกลปู่ไกลย่าสาวน้ำก็สิให้ทั้งสองฝ่ายทางนี้ยังว่าเฮาอยู่ไกลเฮาก็สิได้ล้างตีนล้างมือให้พร้อมพี่น้อง ก็ ใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้อคู่กับตาโอลิพี่น้องเลยอันหอนแห้ง หอนพิลึกพิลึมพี่น้องเลยเครือแตกเครือแตนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ใช่ แนวเจนบดน้ำแล้วนะ
นี่บ้านเฮาจะเป็นหลอกอันนี้นี่สิเอิ้นว่าหลอกคูนพี่น้องคำคูนหลอกอันนี้นะถ้าผู้ใดอยากคำอยากคูนนี่เอาหลอกอันนี้ไปใส่หลอกคำหลอกคูนพี่น้องในในหม้อน้ำนี่สิมีน้ำขี้มิน บ้านเฮาจะดิ
น้ำพระใด
แม่นน้ำผ้าน้ำเจ้านะน้ำล้างผ้าล้างเจ้าเอามาล้างอ่าล้างมือล้างตีนให้ พ่อให้แม่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดบ่ดีกับเพิ่นก็ขอให้เพิ่นให้อภัยให้แล้วก็ล้างบาปล้างเวรไปเลยพี่น้อง
ไปอยู่ดีมีแฮงปีใหม่ทั้งเพิ่นทั้งเฮาเนาะ
แม่น เพิ่นแม่นปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามากะบ่ให้เป็นหยังให้อยู่ดีมีแห้งเบอร์สุผู้สุคนนี่ก็จะเป็น ฝ่ายผูกแขนพี่น้องตัวนี้จะเป็นฝ่ายผูกแขนเด้
เจ้า เจ้าใช้เงินพร้อมบ่
ผูกแขน แม่นใส่เงินพร้อมแล้วบ่ใส่เงิน
จักร้อย
นี่พี่น้องเดี๋ยวก็สิให้เบิ่ง สอง สี่หกพี่น้องเลย
หกร้อยบาทบ่
แม่นหกร้อยบาท สิผูกให้ปู่กับย่าผู้ละสามร้อยบาท ให้เพิ่นผู้ละสามร้อยแล้วแต่เพิ่นสิ ให้ผัวแล้วแล้วก็แล้วแต่เราหรอก <laughs> นี่เดี๋ยวแล้ว
ผัวติบ่ให้เมีย
เดี๋ยวสิ อันแล้วนั่งอยู่เตียงเพิ่นกับผัวกับเมียแล้วเดี๋ยวสิไป อันสมัติสมาแล้วเลยพี่น้องก็น้องทุนี่พร้อมน้องทุนี่ก็มา อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาปะ นี่จะเป็นหลอกคูณของหาเฮาไปแล้วเฮาเฮ็ดอะไร
บอกเพิ่นนั่งจับเจือเลยแต่หด
นี่ มาแล้วมาแล้ว
มือหดตีนเพิ่นเลย
<laughs> นั่งดีๆนั่งดีๆน้องทุนี่ก็แอบปูแอบยาอยู่นะ
<laughs> สมมาไปได้
ตี
ดีดีดี
ก็
มานั่งก้มสมาซะก่อน
ติ
ให้พ่อให้
นั่งนะแม่ตูก็ได้ไว้
นั่งนั่งมานั่งนะแม่ฮะพี่
มาปู่ย่าแล้วก็มานั่งนะ
อ้าว
มานั่งนะแม่ฮะ
พ่อแม่
เจ้าเฮ็ดเฮ็ดวันนี้บ่
สิไปเอาไปยังกล้อง
นั่งลง
เฮ็ดวันนี้บ่
อืม
มาตั้ง
ไปนี่แหละ
ฮะ
ให้
ฮะ
นี่บ่
น่าสมมายาเฮา ยาแล้วสิ
โตก็นั่งก็นั่ง
หายได้นะ
นี่เอาปืนตัวอืม
บ่เป็นเนาะ
อืมอย่าก็น้อยเดียว
เอาปืนเมื่อกี้ อืม
บอกลิโชว์ดากบ่ได้เลย ไอ้คน
เด้ปูกับยาฮะน่ะละสมมาสมมายาฮะน่ะ
ไปเนอะไปนั่งเออบ่แล้ว
เมื่อกี้มันก็อยู่
ปีใหม่
นี่
น้ำพ่อแม่
ขอสมบัติสมมาพ่อแม่ถูกเนี่ย
แมน บ่เลย
ถูกก็ว่าวันนั้นโต
นี่ นบตี
ก้มลงอ่ะ
อ่ะกลมลงกลมลงนะกลมลงยาฮะน่ะทุกครับทุกครับ
มาขอสมบัติสมมาพ่อแม่แต่เก้า
นี
แมน่
สมบัติสมมาปูยา
ปีใหม่
ปีใหม่ละบาดนี้
เด้อนี่เด้อ ปีใหม่เดือนใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อยาเด้อฮะ
ให้มีโชคมีลาภแล้วบาดนี้ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
แมน
<laughs> น้องทุนี่ก็ทุกครับเนี่ย
โชคให้มาแล้วบาดนี้ รับปีใหม่ ให้อยู่ดีมีแฮง
หาให้ยาฮะโหดน้ำหอมให้
นี่แหละเพิ่นว่าหับโชคหับลาภแล้วนักปราชญ์
ฮ่าฮ่า
โชคหักลาภให้สมบัติป้าพ่อแม่ก็บ่ให้
เพิ่นว่า อ่ะปีใหม่หับโชคหับลาภ
บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมแล้วให้อยู่ดีมี
อ่ะ
แมน
แฮงไว้ทุกผู้ทุกคนเอาหนึ่งเอา
อืมใช่บ่
มาขอ
ดีมีแฮงเด้อขอ
อโหสิกรรม
โอ้โหสิกรรมน้ำพ่อและแม่ก็บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมแล้วบาปนี่ให้อยู่ดีมีแฮงไว้ทุกผู้ทุกคนนะบาป
แนวพิษ แมนบ่ว่าสิพิษ
ทางบักกี้ทุทีเด้อ่ะ
ทางกายหรือวาจาเนาะ
เออว่าบ่แนวเราให้ล้างบาปล้างเวรไปเสีย ปีมะเก้าบาทนี่ให้วิทย์ไปน้ำปีเก้าลายปีใหม่มาลายมีแต่โชคแต่ลาภให้อยู่ดีมีแฮงอ่ะ
มีแต่โชคแต่ลาภ
กุ้มไม่ห่มลูกเต้าพ่อแม่ได้เบิ่งให้แยงพ่อแม่ลูกเต้าเอ้ยน้องพ่อแม่มีเบิดทุกคน
ได้หลายกว่าเฮ็ดบ่มีในตำรา
ฮะ
อยากได้หลายกว่าเฮ็ดบ่มีในตำราอ่า
เออ
อยากได้หลายสร้างเอาคะแนน
มันไหมนางมาฮดนะแม่ตัวกระไร
เฮ็ดให้ หมู่ศรัทธาสังคมศรัทธาแล้วอยู่ดีมีแฮงแหละคน
มาฮดมาฮด เออมันก้มแล้วก็ฮดละ
เออ
ฮดอีนางพ่อ
อ้าวนะอ้าว
ให้อยู่ดีมีแฮงได้ทั้งอีนางน้อยแน่
อ้าว อยู่ดีมีแฮงอ่า
อ้าว
แม่ก็อยู่ดีมีแฮงพ่อ
ที่ทุทีแน่
อ่า
ก็อยู่ดีมีแฮง
แล้ว
เอาให้กำไก่คูณบ้านนี่อ้ายผู้บ่ได้
ให้อยู่ดีมี
อ่า
มาก็
แฮงเด้อ
เจ้าบ่ผูกแขนเฮาหรือเฮาผูกแขนให้เจ้าเดี๋ยวนี้
ให้อยู่ดีมีแฮง
บ่แล้วจะโตก็อันนั้นแหละเอาดอกไม้
อ้ายผู้บ่ได้มาก็อยู่ดีมีแฮงมันหลายเวียกหลายงาน
ใช้มือพ่อแม่ก่อนหดน้ำใส่มือพ่อแม่
เออโคตรน้ำก่อนแม่ดะ
บ่เมื่อไร
อ้ายผู้ชมมาแล้วบ่ได้เข้ากล้องหลายคนก็ชมมาแล้วบ่ได้เข้ากล้อง
โอ้ย ลูกชายกันนะหลอกนึงอะ อ่ะหลอกนึงหลอกนึง่
นี
อ่ะถือ
ส่ง
อืม
อ่ะ
น้ำพ่อแม่แล้ว
ค่ะ
อันนั้นให้แม่ฮะ
ก็นั่น
เดี๋ยว
เด้อให้ยาฮะเด้อ
เทมือใส่ให้ลูก
บายดีบายดีฮะ
เอาดอกไม้นี่บ่หด
มือใส่ให้ลูกเออซิดซิดใส่ให้อยู่ดีมีแฮง
อืม อ่า
อ่าอยู่ดี
เด้อพ่อแม่
นี่เมื่อกี้ก็ฮดปูนะแม่
มีแห้งเด้อพ่อเด้อ
โหดปูโหด
เมื่อกี้นะ
อยู่ดีมีแห้งแบบ
ปูหั่นน่ะโหดให้ปูหั่นน่ะ
กี้ฮดเอออ่า
ให้สู้ๆ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ได้ชีวิตบาดนี่สู้ๆอยู่ดีมีแห้ง
อืม
รถดำก็จะเพดุ
มีแฮง
เดี๋ยวชีพได้รถดำ
ผมมีแนวเพดอกอ่าประตูรถก็อัดได้เลย
อ่ะได้แล้วบ่อ่าอยู่ดีมีแห้ง
เอ้ย เอฟ ซี ก็ โกรธแน่กว่าประตูรถยังอัดบ่
เบิ่งแม่บัดนี้ฮะ
มีแฮง
ได้
เอาอยู่ดีมีแห้งได้แม่เจ้าบัดนี้อย่า
อ่าเลขหกตัวหกดั ก็พันไปแน่
ตาปอกดูได้
อยากได้หลายก็เฮ็ดบ่มีในตำราแล้วยัง
อย่าตาปอกดู
ลูกหลานมาจมวัดจมมา
บ่ได้อยู่นี่
นี่
ลูกมาจมวัดจมมา
เฮ็ดหลายอยู่
เอ้าเจ้า
ลูกเต้ามา
ยังบ่ได้
บัดนี้เฮ้ย
เอาละจับจับลงใหม่เด้ออ่ะสมบัติสมมาปูนี่อ่ะ
สองนอนให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงให้
นี่ให้อยู่ดีไม่แห้งนะปูเอ้ยหันให้ผ่านไปในปีเก่าปีใหม่มาให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อฮะ
เอ อเมื่อกี้เมื่อกี้จะมาปู่ว่าเมื่อกี้ฮะ
อ่ะสมบัติยาฮะน้ำ
อ่า
นี่อ้าวให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อยาเอ้ยนี่
ดีมีแฮง
อืม
น้องทุนี่มาสมบัติสมมานี่
ให้อยู่ดี
ให้อยู่ดี
ถูก
มีแฮงนะทุกคน
ไม่แห้งให้
อ่า
เนาะ
ยาตาปอกรู้ร้ายเนาะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเอา
อ่า
อ่าให้อยู่ดี
มือ
ให้
มีแฮงได้ลูก
เพื่อลูกกันแล้ว
ให้เอื้อยเฮ็ดให้เอื้อยอันนั้นบัดนี้เอา
เต้ามาจมวัดจมมาก็ได้ก็
อ่า
เอื้อยพร้อม
ขอนอนจมมา
เอ้ยก็
เอื้อยกันใช้ย่าแม่
จะมาย่าหน่อยเอ้ยก็
แน่
อ่าอีนางบาดเนี่ยอ่า
เอ้ยยังบ่ฟังอ่า
อ่า
อยู่ดีมีแฮง
เออ
เออ
<coughs> อ่า
อ่ะลูกชายบัด
ลูกหลานมาส่งมาเนาะ
อ่า อ่า
ชิดอยู่หัวโน่
อ่าอีนางอ้าวอ้าวอ้าวให้บอกพังแน่ว่าแต่ละคน
โอเค
อืมอืมเออพ่อโตก็ยัง บ่จักความหลายบอกนะเด้อนางเด้อพ่อโต
<laughs> หูจักความอยู่นะนาง
ไอ้ฮู้จักความแน่
เฮ็ดอีหลากหลายบ้างมาเบิ่งว่านี่นะ
หาเงินฝากมาแน่
อ่าผู้แคนว่าบัดนี้
ผูกแขนให้นี่
ภูมิไว้แต่งเมียแน่
ผูกนั่น
เอ้ย
บอกเพิ่นแน่
อ่าผูกแขนให้ผูกคอต่อแขนให้นี่ให้อยู่ดีมีแฮงได้บาทนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าว แขนแขนเบื้องขวา ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมา
ในยืน
ทางหน้าทางหลัง
สาธุ
อ่าได้เพิ่งพาอาศัยเบิดผู้ทาง
โอ้ยลูกชายก็ได้
อ่า
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เจ้าดิบ่ผูกบ่
นางมาสิผูกให้นะ
เบิ้งละสิตกนะเบิ้งใกล้ใกล้ใกล้มาหน่อยมาลาไป
อืม
โจ
สิแล้วเนาะ
สองสามสี่ห้า
มาโจมา
พี่มาพี่
หกปิ้งขี้เจ็บ
มาพี่มาพี่
เช็ดขี้โมกก่อนนะ
เบิ้งแม่จะเอามาหน่อยมาให้นี่
เจ็บตีมาก้อยห้อยแล้วไปตีปลายมือให้มัน
ผูกคือกันลูกชายพ่อกัน
โอ้แล้วบักที
เบิ้งเบิ้ง
อ่าลูกชายพ่อแพ้แน่อุ้ยลูกชายพ่อแพ้ได้นี่
ดีกอดเข่าดีเข่าก็ขอนอนเด้อก็ขอนอนนอนอีนางหนูนิดเอ้ยมาอยู่เฮือนน้ำพ่อน้ำแม่น้ำปู่น้ำย่าได้บ้าน
ลูกชายพอแพ้สบายนี่
ซี่อะไรฮะ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ใหญ่เป็นชาวได้พึ่งพาอาศัย
อืม
ปู่ย่าให้ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
งานเพื่อนก็เลยแขน
เออพูดพูดยังไงย่าพูดให้ไหม
อยู่ดีมีแฮงได้บ้านยืนอ่ะ
อ่ะ มันจะพูดได้อยู่บ
ผูกแขน นั่งอยู่ให้แม่ยาผูก
่
มาแม่ว่า
แขนให้ นั่งลง อะไรแขนไปได้ไหมให้ยาผูกแขนให้ได้ไหม
มาแม่ลูก
เลแขนไป
มาเอาเมื่อกี้นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกปิ้งไปเจ๊ขี้เจ็บขี้ไข่ขี้จ้อยขี้โชขี้ดื้อขี้ด้านให้อยู่ดีปิ้งไปเชีย
อ่ะ
ดีกอดเข่าดีกอดเข่ามันเด้อก็ขอนอนนอนทูทีเอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ชานน้ำพ่อน้ำแม่
ทูลูกพ่ออ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไว้เด้อ
ได้บ้าน
โอ้เกิดแล้วนะว่าบังละ
ให้อยู่ดีมีแฮงนะ
เห็นว่าเออก็ให้แล้วนี่ก็
มาปูกันเว้ย มายืนมายืนอย่าหัวอุ่นดูหลายบ่าเนี่ยทุได้ไหมบ่า
ถูกครับบัดนี้ ถูกครับบัดนี้ถูกครับได้ไหมถูกครั
ทุกครั
บ
บ
อ่ะ
ถูกครับเด้อฮะ
เจ้าบ่ผูกบ่จ้ะ
เดี๋ยวตัวกระปุก
ถูกครับ
เออบ่พูด
นะแม่
แม่นแหละก็ผูกไปแล้ว
เดี๋ยวตัวกระปุกเดี๋ยวให้พ่อแม่ละแม่
เบิ่งเอาไปอยู่นำแม่
มาน้ำปูมา
ไปผูกให้ ยา
ผูกให้ปู
เออทุ
มา
ทุทุทุ
ถูกครับ
ทุครับ
มาพ่อมา
ทุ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 
อ้าวบัดนี้ อยู่ดีไม่แห้งพ่อแม่ ก็ได้แม่นสิ
ทุได้ไหมเมื่อกี้ยุบเอาปูได้ไหมเมื่อกี้นะ
เจ็บสิโชค โชคดีปีใหม่ถึงรางวัลที่หนึ่งหกโต
ยุบเอาปูนะเออ เออ
ห้าพันกีบเนาะพ่อ
สิบพันแล้วแหละโอ้โห ว่ารถกระควัดแล้วแหละ
<laughs> โอเคอ่า อ้าว
แต่การนี้ก็เอาไว้บ่ขายมาได้เลยครับได้
พูกดิปูพูกปู
อ่า
กันได้บ่ขายยาคันน่ะ
ว้าวแต่
มาปู
อย่าบอกขั้นตัดนะพ่อ
อ้าวให้อยู่ดีมีแหงเด้อผู้เอ้ยหาเงินหาคำทางใดกะ
เนาะแม่ ให้ตามประเพณีนี่ก่อนเนาะ
ตัดเลย
ให้ไหลหลายๆ
บ่จักที่เพลง
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
อื
ปีใหม่มาขอให้เจอแต่สิ่งใหม่ๆอ่า
มเอา แม่ก็ได้บัดนี้
อ่า
หดน้ำแล้วนะแม่ชุ่มเย็นแล้วบัดนี้
อยู่เอาหญ้าเมื่อกี้
อยู่ดีไม่แห้งแล้วบัดนี้ ยุบยูนะกี้
เอาไหมพี่ยุบหญ้า
อ้าว
อืมป้าป้าอืมอ่า
อ่า
ปลูกหญ้าบาน
ปีใหม่เดือนใหม่ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อย่าก็ได้
ญาติกันเฉยทมอ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีกะอยู่น้ำลูกน้ำหลานไปแบบนี้นานๆเลยโฮมโพโฮมใส่ให้ลูกให้หลานให้ตาปอกรู้ได้อ่ะ
เอาแต่ตาปอกตัวว่าก็ได้มันฮ้อน
อ่านกะสมบัติสมมาปู่ย่าแล้วน้องทุนี่พ่อมนี่น้องทุนี่สมมาปู่ย่านี่
ให้อยู่ดีมีแห้งไม่จะสุขทุกคน
แล้วจะไปใช้แต่วันนี้จะบังละอย่าไปทางนั้นบังอาน้ำบังกล้องแล้วเจ้าลงไปว่าอยู่พื้นที่ทางกองแล้วล่ะ
แล้วได้เด้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วอยู่ดีมีแห้งบาด
นี่น้องทุนี่พ่อมสมบัติสมมาปู่ย่า
จะกินทางรถไทยพ่อ
มาหดมาส่งก็จะอยู่ดีมีแห้งทั้งลูกทั้งเต้าละบาด อยู่ดีมีแห้ง
ผู้น้องทุนี่ก็มีแต่กินพี่ช้างอันนี้
ชายมาสมบัติสมมาแล้วว่าแล้วน้องตัวนี้
นะว้าว
อ่าน้องชาย
<laughs> ก็โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวนำก็ทำภารกิจเรียบร้อยพี่น้องได้สมบัติสมมาเพิ่นให้เพิ่น
ทางนั้นเขาก็สมบัติสมมาแล้วเด้ออย่าว่าเขาบ่ได้เบิ่งทางนั้นได้
แม่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพราะว่าอันปู่กับย่าเพิ่นก็ เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสมบัติสมมาเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ อันสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดบ่ดีกับเพิ่นก็ขอให้เพิ่นให้อภัยให้อโหสิกรรมให้ หั่นแหละพี่น้องเอ้ยฮะ
ชีวิตไปนับปีเก่ามันเบิดปีใหม่ละมาไม่แต่โชคแต่ลาภให้อยู่ดีมีแห้งไม่แต่ทุกคนนะบาด
น้องโทนี่ก็ เจอแต่สิ่งใหม่ๆให้แหละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อ่าสาธุ
เบิดทุกคนทั้งผู้อยู่ผู้ไป
โอเคได้ไหม
ก็โอเคพี่น้อง
อวยพรให้เอฟซี ทุกคนนะตี้เจ้าก็ได้
ก็ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนก็ขอให้
จนลืมล่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่นให้อยู่ดีมีแห้งเด้อไปไทยมาไสก็ขับรถหันค่อยๆไปค่อยๆมาให้ตลอดปลอดภัยกับบ้านกับเมืองก็ได้จังไดก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อโอเคสบายดี
สาธุเนี่ย ทุกที่ จากไหน
ลูกค้าไหมลูก
ทุกคำเลยล่ะ
สบายดีเนี่ย ไปมาละหนูนิด
มา แม่แม่
มาสบายดีพาน้องสบายดีเร็ว
สบาย
เออ
สบายดีสบายดี
กิ๊กเถอะ